อะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นทำไมเต้นอย่างนั้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับผมวูดดี้เองนะครับเย้ค่ะพบกับผมเช่นเคยนะครับวูดดี้เองก็วันนี้เราจะไปทำการล่า raid บน บี ที เอส กัน ซึ่งรอบที่แล้วเราก็อย่างที่รู้กันนะฮะเราจดจันที่ยังไม่ได้ Latios ไปนะฮะ ซึ่งแน่นอนนะครับวันนี้เรามีนัดกับกลุ่มโปเกมอนโก Thailand Club นะฮะก็เดี๋ยวเราจะไปทำการล่า raid ที่ บี ที เอส กัน ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปที่ บี ที เอส บางหว้าเพื่อจะได้ไปรวบรวมกับไปรวมกับกลุ่มเขาที่ บี ที เอส นะฮะ ตอนนี้ไม่รู้เขาอยู่ไหน วันนี้ออสไม่ได้ไปกับเราด้วย ก็นั่นแหละ วันนี้ผมฉายเดี่ยวนะฮะ อ่ากลุ่ม บี ที เอส วันนี้ก็มีของเรามาแจกเช่นเคยนะฮะ ก็เดี๋ยวเรารอไปลุ้นกันว่าเขาจะเอาอะไรมาแจกเราก็ โอเค ไปเจอกันที่ บี ที เอส บางหว้าดีกว่าไปพี่นุช
จ้าเอ๊ะ New friend.
ฮัลโหล ก็มาเจอกันเรียบร้อยแล้วอย่างที่เห็นไปเมื่อกี้คือไม่ได้มีแค่คนไทย คนต่างประเทศก็มาร่วมกับเราด้วย มาจากอิสราเอลนะครับเราเป็นการมาสร้างสีสัน อ่าไอดีหลักวันนี้ผมตั้งเป้าไว้เก้า raid ถ้าไม่ได้ก็คือจบกันเอาไอดีลองมาตี ตอนนี้ก็ยิมการูด้าอีกเหลือประมาณสิบสี่นาที ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ใต้ยิมเลยแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะถึงยิมแล้วล่ะอีกนิดนึง มาดูกันว่าจะได้ Shiny หรือเปล่า ไปดูกัน มา รอลุ้นกันว่าจะเป็นไงสิบห้าบอล อ่า กดเข้าไปโหเข้าให้ ไม่ Shiny เว้ย สองหนึ่งห้าหนึ่ง สองหนึ่งห้าศูนย์ ตัวแรก
อ่าวันนี้ตรงกับ Earth Day ของเรากิจกรรม Earth Day เนาะก็เลยให้เป็นอะไรนะ อะไรดาเนะนะ
ฟูจิงิดาเนะ
ฟูจิกิดานิ
เออ
เรียกเป็นบอบาซอก็ได้นะ ภาษาอังกฤษอ่ะ
เออ แล้วก็วันนี้จะมีเกมเล่นกันในการ raid เนาะ
อ่านี้
พี่เอกของรางวัลค่ะ
กาชาเกนก้านะ ของรางวัลกติกาอะไรครับ กติกา
กติกาก็คือเป็นดวงเลยครับดวงอย่างเดียวเลยก็คือให้ทุกคนเนี่ยเวลาเนี่ยลุย raid boss กันเมื่อตีจบ raid boss สุดท้าย บอสทุกตัวเนี่ยเก็บไว้เก็บไว้มาชิงโชคกับผมผมจะสุ่มตัวบอสของผมตัวหนึ่งออกมาและจะสุ่มว่าเป็นน้ำหนักหรือส่วนสูง
อ๋อ อ่าฮะ
ถ้าเลขของบอสตัวไหนอยู่ในเครื่องใครมีเลขใกล้เคียงใกล้ผมมากที่สุดคนนั้นได้รางวัลไป
เป็นการเขาเรียกว่าดวงดวงดวงแรกดวง
ตัวนี้ละกันเตรียมมาให้นะคะ ก็จะสลับ ดวงเหมือนกับคนนั้นแต่ว่าอาจจะเป็นส่วนสูงหรือน้ำหนักเนาะยังไม่บอก
ครับ
สูงหรือต่ำก็ไม่บอก แล้วก็อาจจะมีรางวัลปลอบใจนั่นนู่นนี่
อ๋อ
อันนี้เพื่อนๆในกลุ่มก็เอามาให้
เดี๋ยว
เนาะประมาณนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็จะอาจจะมีดินสอปัญญาอ่อนของเราเหมือนเดิมนะคะ
ยาอ่อนนะ
แค่นี้ก่อนอุบไว้ก่อน
นี่มันของสอยดาวโชห่วยปะวะเนี่ย
โอเค นู่นนะครับบุคคลหาเมื่อวันคอมมูเมคอน
ใช่ทำไมล่ะ เราขึ้นแล้วนะ เราขึ้นยิมแล้วนะ ได้กลับมาตั้งห้าสิบเหรียญแน่
โอ้ดีงาม
ซี พี สี่สิบแปดได้ห้าสิบเหรียญนะ จะบอกให้ วันนี้จะล่าใช่ไหม
ใช่
ได้หรือยังร้อยเปอร์เซ็นต์
ยังยังไม่บินครับวันนี้
เดี๋ยวเราเรายังไม่เริ่ม
<laughs>
โอเค ตอนเมื่อกี้ เมื่อกี้ที่เราจับก็บินไปนะฮะ ไม่เป็นไรช่างมัน แต่ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่อ่าที่สยาม ยิมหมีขาวนั่นเอง ตอนนี้ไข่แตกมาแล้ว เหลืออีกประมาณกี่นาทีก็ไม่รู้ แต่ว่าเรากำลังเดินไป ฮะ ยี่สิบนาที โอ้ชิวๆ ตอนนี้กำลังเดินไปสยามน่ะ ยิมหมีขาวอีกยี่สิบนาที ก็เหลือเวลา Boss เท่านั้นแหละ น่าจะทัน ไม่น่ามีปัญหาอะไร มาดูกันว่าเราจะได้ shiny ไหม raid หน้าคือ raid ที่สาม เราตั้งเป้าไว้เก้า raid อย่างที่บอกฮะ ก็เดี๋ยวดูกันว่าเราจะได้ไหม ไปลุยกัน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ยิม
พี่นุช
หมีขาวแล้ว ก็นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะมาตีกันที่ยิมหมีขาว โอเค เดี๋ยวเราไปตี raid กันว่า จะได้ shiny หรือเปล่า
กระทะร้อนๆขึ้นเตา
ก็เนี่ยแหละ ยี่สิบ คนคงไม่ต้องเปลืองแรงมากเท่าไหร่ สบายสบาย นั่งดีฝ่า โอเค
ยี่สิบแล้ว
let's go เรียบร้อยนะครับ เรามาจะมาลุ้นกัน สิบบอล ต้องมาแล้ว
มาแล้ว Shiny
ไอ้ยังไม่มาอีกเหรอ เอ้ย
คราวที่แล้วก็พูดแบบนี้
อย่างเซ็งอ่ะ ยังไม่มาอีกเหรอ ไม่เหมือน Latias ที่เราตีเลย สอง raid แรกมันก็มาเลย หรือว่าเราต้องบินก่อนวะ ถึงจะได้
เออไปจับกันดีกว่า อย่างว่าผมจับมือเดียวคงบินแน่นอนเราจะจับสองมือนะ โอเคขอวางกล้องก่อนตัดภาพไปตอนที่จับเสร็จเลยแล้วกันไป นี่ไม่เกลือครับ
ไม่เกลือครับไม่เกลือ
มาแล้วชักเคิล Shiny โอ
ไม่เกลือนะครับไม่เกลือ
Oh my god. ตาร้อน
อิจฉาเราต่อไปนะ
Nope.
อะไรเนี่ย
ดูสายตาดูสายตาผมคนได้ Shiny ดูสายตา สักพักปิ้ว
นี่ ไม่หนี
กันชาแล้ว โกงโกโด โอเคตอนนี้เราก็อยู่ร้านข้าวเนี่ยแหละตอนนี้เรามาอยู่ร้านอ่ามันเป็นร้านอะไรอ่ะที่มีอ่าลูกไก่สามตัวขึ้นต้นด้วยตัว C นะหลังจากที่ล่ากันมาประมาณสี่ raid ก็ซัดกันแล้ว
ไม่ได้ยังไม่ได้ใช้นี่เหรอ
ยัง
ยังเหรอ
Shiny คืออะไรมันมีอยู่จริงเหรอ
ยัง
มันมีอยู่จริงเหรอ Shiny เนี่ย
เออ Shiny มันมีจริงเหรอใช่ไหม
เฮ้ยผมก็ได้เต่ามานะเต่าฟ้า
สีมันเพี้ยนหรือเปล่า Photoshop ใช่ไหม
เออ Photoshop บ้าเออ
เฮ้ยอย่างนี้ได้เหรอเฮ้ยตัดตัดเนียนเกินไปนะ
ได้ได้ คนตัดเนียนเนี่ยคนตัดเทพ
เฮ้ยตัดไม่ถึงห้านาทีได้เหรอ
ได้ชิว มันทำได้งั้นแหละของแบบนี้มัน fake
อ่า อย่างนี้ที่มันโชว์ shiny shiny กันนี่ก็คือ fake ใช่ไหม
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเต่าเดี๋ยวขึ้นเต่าสี shiny อีกอันหนึ่งนี่อีกสีหนึ่งเป็นไงไอ้สีก็ได้ไอ้สีก็ได้เป็นเต่าเต่าเต่าเป็นสีรุ้งเป็นไงน่ะโอ้โห
นี่เต่าหรือกินเต่าวะเนี่ย
ทำได้ ช่างมันเถอะปล่อยมันไป นี่แหละเดี๋ยวเรานั่งกินข้าวกันสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปล่ากันต่อ Shiny ผมก็ยังไม่ได้ก่อนหน้านี้ผมไปล่ามาก็หน้าตรงสยามตีมาปุ๊บมันก็บิน <laughs> บอสบิน Shiny ก็ไม่ได้คืออะไรว่าวันนี้บินไปสองสามตัวแล้วช่างมันไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวเราตัดภาพไปที่ยิมต่อไปเลยแล้วกันก็นั่งกินข้าวต่อให้เสร็จเรียบร้อย ไปลุยกันยิมต่อไปเลยแล้วกันไป เมื่อกี้ฟักไข่ได้ Igglybuff ก็แบบคืองงมากก็แบบเซ็งมากทำไมต้องได้ Igglybuff อีกแล้วแต่ที่มันแปลกคือ มันได้ Shiny คือสีมันแบบเหมือนกับตัวธรรมดาเลยแค่เพียงแต่ว่าเข้มนิดเดียวเองก็นะกระต่ายไม่ได้อ่าชักเคิลไม่ได้ <laughs> ได้ Igglybuff แทน <laughs> แปลกดี สงสัยจะมีดวงกับการฟักไข่ตอนนี้เราก็มาถึง อ่า บี เอส อโศกเราจะไปตี raid กันที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด ก็เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่ raid เลยละกันตอนนี้อยู่ บี ที เอส โอเคไปลุยกันดีกว่าดูกันว่าจะได้ Shiny Latios กลับบ้านไหมไปลุย ซี พี สองหนึ่งสองศูนย์ บอสตายเรียบร้อย มาดูดิสามคนเนี่ยใครจะได้ Shiny อ่ะให้กดก่อนเลยให้กดก่อนเลยอ่ะ
วัด วัดปะล่ะ
ใครได้ไทนี่ลำ
วัดดิ
วัดปะล่ะวิ่งแน่
ไหมล่ะ
อ่าไม่มีนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ลำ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 
อยู่นี่ อ่า ไม่มีสักตัวเหลืออีกประมาณ สามถึงสี่ ตัวเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะได้ไหมถ้าไม่ได้ก็คง say goodbye my friend ลาก่อยไปรอเทรดเอาแล้วกันตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเขากำลังตีรอบสองกันเราไม่ได้ตีนะไม่ได้ตีกับเขา ไว้ ไปต่อยิมหน้าเลยแล้วกัน ตอนนี้ไข่แตกแล้วแต่ว่า อีเบสเราเหวี่ยงออกมา ตีไม่ได้อ๋อกำลังจะได้แล้ว เรียบร้อย โยนเลยโอเคเดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่ตีเลยแล้วกันเพราะว่าจะต้องรออีกประมาณ เก้าสิบวิ ไปตัดภาพไปตอนตีเลย ส่วนตัวเราก็ยังเกลืออยู่นะฮะ สองหนึ่งสี่แปด ยังมีคนเกลืออีกหลายคนฮะไม่ใช่ผมคนเดียวนะนี่คนข้างๆเรานี่เกลือนี่ รออยู่เกลือด้วยกันก่อนอย่าเพิ่งรีบไป
ไม่ต้องห่วงเราได้ที่สุดของความเกลืออยู่แล้ว เกลือที่ว่าเค็มที่สุดอะคือเดซีใช่ป่ะนั่นแหละ
ไปเดี๋ยวก็ตัดภาพไปตอนยิมต่อไปเลยละกันเพราะว่าเราจะต้องใช้เวลาจับอีกสักพักหนึ่งไม่รู้ยิมต่อที่ไหนก็รอติดก็รอดูรอบต่อไปเลยละกัน
อะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นทำไมเต้นอย่างนั้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเฮ้ยกดกดหนีกดหนี กดหนี เฮ้ยบิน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  เฮ้ยบิน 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 ผมบอกได้เลยว่าคนกลุ่มนี้เฮ้ยบินรักกันมาก
บินบินเลยบิน
โอ้ยติดแล้ว ไหนขอดูหน่อย โอ้ เป็นการจับ Shiny ที่ยากลำบากมาก
ยิมเมื่อกี้เราก็เกลือไปอันนี้คือยิมสุดท้าย ก็ ดูกันว่าจะได้อะไรบอลเจ็ดลูก ตัวสุดท้ายหวังว่าจะได้นะ
เอ้ยรถ เราจบกัน เราจบกัน แต่พี่ออสเราจบ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไว้รอไว้รอไปเทรดเอาแล้วกันโอเคแล้วก็ไปจับกันให้เสร็จเรียบร้อยแล้วกัน
เดี๋ยวผมขอตีก่อนนะ
เดี๋ยวเขาจะเริ่มประกาศรางวัลแล้วมั้ง เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันว่าใครจะได้ของรางวัลก็ รอติดตามชมกันแล้วกัน โอ้ ต้องถอยอ่ะจริง
Oh my god
สูงจัด
ย่อหน่อยย่อหน่อย
ไปน้อง ไปอยู่ข้างล่างเลยไปอยู่ข้างล่างเลย พอดีเลยอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาอยู่นี่
โอเค แบบนี้ดิ ดูข้างล่างครับ อ่าค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ นั่นแหละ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 ดีมากดีมากโอเค โอเค โอเค เรียบร้อยครับ
โอเค
ครับขอบคุณครับอยากจะบอกว่าเมื่อกี้ที่ทำอ่ะถ่ายวิดีโอหมดเลยถ่ายวิดีโอหมดเลย ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็มีเท่านี้ดีกว่าผมก็ตีไปทั้งหมดเก้า raid สิบ raid นั่นแหละเพราะว่าเอาดีลองมาตีตัวหนึ่งไม่มี shiny เลย เป็นอะไรที่ fail มาก ไอ วี สูงก็รู้สึกว่าจะเป็น สอง สอง หนึ่งหกศูนย์มั้งสูงที่สุดโอเคครับไม่มีอะไรมากทั้งหมดทั้งมวลก็มีเท่านี้ครับผมวูดดี้ลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับก็ฝากกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปหน้าๆของพวกเรานะครับโอเคครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับผมวูดดี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
ปิกาจูเขาดุกดิกได้โอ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 ้
ใช่หรอ
กดดุกดิกดุกดิกแล้วดุกดิกดุกดิกปิกาจู
เอาทำไมมันกระดิกได้อ่ะ บีบนมเหรอ